วันนี้ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจมากการจัดงานครั้งนี้ ในส่วนของคณะคณะกรรมการชมรมวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรเราได้กำลังใจจากอาจารย์และก็โดยเฉพาะท่านนี้ค่ะลำดับจากนี้ไป ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการวิทยากวนสกุล ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรให้เกียรตินะคะ กล่าวต้อนรับและก็แสดงความรู้สึกต่อศิษย์เก่าที่เดินทางมาในวันนี้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้อำนวยการของเราด้วยค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับ ก็กราบเรียนท่านอาจารย์ปลื้มเทิดเกียรติชาตินะครับ ท่านผู้อำนวยการชนะสอนจิตภักดี ท่านประธานจัดงานท่านณัฐพรการิการนะครับ ท่านแขกผู้มีเกียรติ และคุณครู และก็ศิษย์เก่า ที่รักทุกคน ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับ ที่เห็นลูกหลานของพวกเรา จบออกไป แล้วก็ไม่ลืมสถาบันเดิมเขาบอกว่าความสุขที่แท้จริงของพ่อแม่ ก็ได้เห็นความสำเร็จของลูก เช่นเดียวกันครับความสุขที่แท้จริงของครู ก็คือได้เห็นลูกศิษย์ได้มีความเจริญก้าวหน้าได้มีงานทำดีๆและก็ตื้นตันใจเป็นที่สุดครับที่ลูกศิษย์นั้นยังไม่ลืมสถาบันเดิมเออนะครับวันนี้เป็นวันแรก ในรอบ ยี่สิบ ปีที่เราได้คืนสู่สู่เหย้า ที่เราได้มาพบเพื่อน ครั้งหนึ่งสถานที่แห่งนี้เคยเป็นสถานที่ที่เราได้เรียนรู้ เป็นสถานที่ที่ทำให้เราได้มีวันนี้ครั้งหนึ่งในอดีตอาจจะนานสำหรับบางคนอาจจะยังไม่นานสำหรับหลายๆคนดีใจมากๆผมเองในฐานะตัวแทนของวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรขอต้อนรับ ลูกศิษย์ทุกๆท่าน ที่ กลับมา เยือนอีกครั้งหนึ่งเออนะครับเขาบอกว่าพ่อแม่หวังพึ่งพาเจ้าส่วนครูเล่าก็หวังได้เจ้ามาสร้างชื่อชาตินั้นหวังพลังในฝีมือบรรดาศิษย์เก่าทั้งหลายก็คือ กำลังใจเป็นพลังของชาติเป็นความหวังของทุกๆอย่างบัดนี้ได้เวลาสมควรนะครับผมขออนุญาตเปิด ยี่สิบ ปีย้อนหลังคืนสู่เหย้าชาวการอาชีพหัวไทรครั้งที่หนึ่งณบัดนี้สวัสดีครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรท่านผู้อำนวยการวิทยากวนสกุลค่ะ และลำดับจากนี้ไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการศิษย์เก่าชมรมศิษย์เก่าวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรทุกๆท่านเลยค่ะ บนเวทีตรงนี้นะคะวันนี้เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจความร่วมไม้ร่วมมือจนมีครั้งแรกเสียงปรบมือดังๆได้ไหมคะ เป็นกำลังใจต้องบอกว่าเป็นผู้บุกเบิกกันเลยทีเดียวนะคะที่ให้กิจกรรมครั้งนี้เกิดขึ้นมาได้ค่ะ และลำดับจากนี้ไปขอเรียนเชิญคุณณัฐพรกริการประธานชมรมศิษย์เก่าวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวนะฮะก่อนที่จะนะครับตอนนี้คณะกรรมการชมรมยังมาไม่ครบเลยนะครับขอเชิญพี่วันนะครับพี่วันพี่เขียวเมาหรือยังเมาหรือยังเมาหรือยัง เชิญครับ อ่าครูนกครับครูนกขอเชิญครับครูนกครับ
เรียนเชิญค่ะ
ขอเชิญเล็กด้วยครับเล็กก่อสร้างครับรุ่นห้าขอเชิญครับเล็กครับ
เรียนเชิญนะคะหลายท่านก็จบออกไปมีหน้าที่การงานที่ดีมากขอบคุณสำหรับการเดินทางมาทักทาย
น้องเสือครับน้องเสือปวสช่างยนต์รุ่นรุ่นรุ่นเท่าไหร่วะ รุ่นเท่าไหร่ปวสปวสรุ่นสี่เหรอปวชเก้า เชิญครับ
ค่ะยิงข้างหน้าเลยค่ะ
พี่วันเมานะถ้าทางจะเมานะครับตอนนี้นะครับ
สงสัยอ่ะ
ไม่เหมือนเดิมแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะ เชิญค่ะ
กับเรียนท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรนะครับคณะครูอาจารย์นะครับทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับศิษย์เก่าวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรทุกคนนะครับผมดีเจช้างนะครับณัฐพรการิการนะครับในฐานะตัวแทนของคณะกรรมการชมรมศิษย์เก่านะครับวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรทุกคนนะครับวันนี้เราบอกว่าจริงๆแล้วนะครับงานนี้มันสำเร็จตั้งแต่วันที่เราได้ประชุมกันนะครับแล้วก็ได้กำหนดให้มีการจัดงานในวันนี้ขึ้นมานะครับเพราะเราไม่คิดนะครับว่างานในวันนี้ซึ่งหลายๆคนเนี่ยมีการคาดคิดเอาไว้อยากให้มีงานในวันนี้เกิดขึ้นอยู่หลายครั้งหลายคราวแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นสักทีหนึ่งจนพวกเราได้มีโอกาสมานั่ง ประชุมกันนะครับแล้วก็กำหนดให้มีงานเกิดขึ้นในปีนี้นะครับแล้วก็เลือกที่จะพบกันในวันนี้นะครับสิบสองเมษายนนะครับโดยใช้สถานที่ก็คือสถานศึกษาของเรานะครับก็คือวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรนะครับผมไม่มีอะไรที่จะพูดมากนะครับนอกจากจะต้องขอบพระคุณนะครับสำหรับทางวิทยาลัยนะครับในการอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นสถานที่แล้วก็ในด้านอื่นๆด้วยนะครับขอบพระคุณสำหรับ ผู้ที่ร่วมบริจาคที่ดินนะครับให้กับวิทยาลัยในการก่อสร้างนะครับขอบพระคุณสำหรับคุณครูทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในค่ำคืนนี้นะครับผมเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละท่านก็มีภารกิจนะครับมากมายนะครับในช่วงนี้แต่ก็ให้เกียรติที่จะมาร่วมงานกับเราในค่ำคืนนี้อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์นะครับผู้ให้การสนับสนุนที่ทำให้งานในวันนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับทั้งที่เป็นในส่วนของศิษย์เก่าเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงสปอนเซอร์ร้านค้าต่างๆนะครับที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับวิทยาลัยแต่ก็ให้การสนับสนุนให้งานในวันนี้เกิดขึ้นขอบคุณสำหรับพี่ๆและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้นะฮะถือว่างานในวันนี้ไม่ใช่เป็นของพวกเราเฉพาะบนคณะกรรมการบนเวทีเท่านั้นแต่เป็นงานนะครับของพวกเราทุกคนนะครับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นคณะกรรมการชมรมยินดีที่จะน้อมรับไว้แต่ว่าสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในงานในวันนี้ก็ถือว่าเป็น ความดีความชอบของพวกเราทุกคนที่มาร่วมงานนะครับที่ทำให้งานในวันนี้นั้นสามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะครับในครั้งต่อไปจะเป็นเมื่อไหร่อันนี้ก็คงจะต้องอยู่ที่พวกเราทุกคนที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการ ค้นหาในส่วนของผู้ประสานงานในแต่ละรุ่นนะครับอันนี้ก็อยากให้แต่ละรุ่นนั้นนะครับได้ส่งตัวแทนนะครับไว้เพื่อที่จะร่วมกับชมรมในการดำเนินงานในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับอยากให้แต่ละรุ่นเนี่ยได้มีตัวแทนเอาไว้ประจำรุ่นของตนเองในการที่จะประสานงานด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านจริงๆผมอยากให้คณะกรรมการนะครับอยู่บนเวทีนะครับได้ได้นำตัวกันสักนิดนึงเพราะผมเองก็อาจจะจำไม่ได้หมดทุกคนนะครับเพราะว่ามากันจากหลายรุ่นหลายแผนกนะครับที่ได้มารวมตัวกันแล้วก็ร่วมกันสร้างสรรค์ในงานในค่ำคืนนี้เกิดขึ้นนะครับเชิญครับ
เรียนเชิญท่านแรกค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านนะครับรุ่นอ่าแล้วก็พวกพี่ๆครับผมสายันกงปานครับ อ่าปวชช่างยนต์รุ่นที่เก้าครับผมปสรุ่นที่สี่ครับ
นี่รุ่นเก้าปรบมือดังๆเลยนะคะ
ครับกราบสวัสดีท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการและก็คณะอาจารย์ทุกท่านนะครับรวมถึง สวัสดีรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับทุกช่างทุกแผนกนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างก่อสร้างหรือว่าช่างอะไรก็แล้วแต่ผมก่อสร้างรุ่นที่ห้า นะครับ ปีการศึกษาอะไรผมก็จำไม่ได้ <laughs> นะฮะก็รู้สึก ปิติยินดีนะครับที่ว่าได้ มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับก็เห็นพี่ๆน้องๆทุกท่าน หลายๆท่านหลายๆรุ่นนะครับก็มาร่วมงานในครั้งนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ว่า ดีเจช้างได้เชิญขึ้นมาในวันนี้นะครับกระผมในฐานะของ ผู้ประสานงานนะครับแล้วก็เป็นคณะกรรมการของการจัดงาน ทอดพระป่าเพื่อการศึกษานะครับเพื่อ น้องๆที่ว่า เรียนดีแต่ว่า ยากไร้นะครับขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับด้วยตัวกับผมก็คือพอทราบข่าวจากดีเจช้างนะฮะว่าจะมีการจัดงานครั้งนี้เกิดขึ้น ผมก็ได้ รวบรวมนะครับรวบรวมก็คือไปเรียรัยจาก ห้างร้านต่างๆแล้วก็ญาติสนิทมิตรสหายในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเพื่อที่จะระดมทุน มาในครั้งนี้เพื่อที่จะเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆแล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์ต่อวิทยาลัย นะครับ รวมรวมรวมกันแล้วก็คือประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับญาติญาติที่ ญาติญาติแล้วก็เพื่อนๆต่างๆแล้วก็ร้านค้าที่ว่าผมเคยดิวด้วยอะไรต่างๆนะฮะก็ มีจิตอันเป็นกุศลนะครับที่จะ ร่วมงานในครั้งนี้เขาเห็นความสำคัญในเรื่องของการศึกษาของน้องๆนะครับตัวผมเองนะฮะขออนุญาตนิดนึงนะฮะผม บ้านอยู่ปากพนังนะครับหลายๆครั้ง บ่อยครั้งมากๆที่ผมโบกรถจากปากพนัง เพื่อที่จะมาเรียนที่นี่นะครับด้วยตัวผมเองก็คือลูกชาวนา ไม่มีทุนทรัพย์ ขาดแคลนในเรื่องของปัจจัยในการที่จะมาศึกษาครั้งนี้ ตัวกับผมเอง ไม่คือคือการที่ว่าผมขึ้นมาบนเวทีวันนี้ ตัวกับผมเองไม่ได้ที่จะต้องการเอาหน้าเอาตาหรือว่าต้องการที่จะมีชื่อเสียงอะไรต่างๆไม่ใช่เลยนะฮะขออนุญาตนิดนึงนะฮะ คือตัวผมเอง ต้องการที่จะ ยังไงฮะคือ มันเป็นปมด้อยของตัวเองนะครับคือผมอยากจะเรียน แต่ผมไม่มีตังค์ พ่อแม่ผมจนผมลูกชาวนา ผมก็เลยเห็นความสำคัญของการศึกษา การที่ผมได้มาศึกษาที่วิทยาลัยแห่งนี้ก็คือมันมันมีอะไร ดีๆหลายๆอย่างนะครับเป็นความทรงจำดีๆขออนุญาตนิดนึงนะฮะอาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาจารย์หรือว่าเพื่อนๆต่างๆนะครับก็ขอขอบคุณวิทยาลัยแห่งนี้ ที่ ให้ความรู้กับผม ขอขอบคุณอาจารย์พิชัยบัวจีนที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับผมขอขอบคุณอาจารย์แข ที่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นหลายๆอย่างตอนที่ผมเรียนนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่คอยเป็นกำลังใจ ที่คอย หลายๆอย่างนะครับให้กับผมนะครับจนผมมีวันนี้ขึ้นมานะครับวันดีคืนดีดีเจช้างโทรหาผม จริงๆแล้วก็คือ ผมรู้ข่าวจากดีเจช้างด้วยแล้วก็รู้ข่าวจากอาจารย์แขด้วยนะครับว่าจะมีการจัดงานครั้งนี้นะครับผมก็เลยเห็นความสำคัญก็คือรู้สึกจริงๆแล้วมันเป็นปมปมด้อยของตัวเองนะฮะ ตอนที่เราเรียนก็คือเราไม่มีตังค์นะฮะก็เลย ได้ได้ได้ไป เขาเรียกว่าอะไรนะขอสปอนเซอร์ นะฮะโอเคก็คือพอรับพอทราบข่าวครั้งนี้ก็คือ ได้ไปติดต่อขอสปอนเซอร์จาก บรรดาร้านค้าต่างๆนะครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านชัยสมพรก็ดีร้าน คุณพินปักใต้ก็ดีนะครับร้านหัวถนนก็ดีหรือว่าหลายๆอย่างนะครับพอผมเอ่ยปากปั๊บเขาก็ ยินดีตอบรับทันทีนะครับครั้งนี้ก็รวบรวมเงินมาได้ก็คือประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะฮะ ขออนุญาตเหนือสิ่งอื่นใดนะครับผม ไม่ได้ต้องการชื่อเสียงไม่ได้ต้องการหน้าตานะฮะก็คือ ตรงนี้ก็คือเห็นเน้นความสำคัญของการศึกษาอย่างเดียวนะครับผมก็เลยรวบรวมทุนทรัพย์จากบรรดาพี่น้องบรรดาร้านๆต่างๆนะครับเพื่อที่จะมาเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆอย่างเดียวนะฮะ ก็ขอขอบคุณ ทุกๆฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นดีเจช้างหรือว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายของวิทยาลัยนะครับท่านผู้อำนวยการและก็ท่านอาจารย์ต่างๆนะครับขอบคุณมากจริงๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็ต้องเรียนท่านผู้บริหารแล้วก็ คุณครูนะครับ ทุกท่านทุกคนกับผมนายอนุศักดิ์สุขแก้วนะครับเป็นช่างยนต์รุ่นที่หกนะครับก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่จัดงานในครั้งนี้นะครับ ถ้าเกิดว่างานครั้งนี้นะครับผิดพลาดประการใดนะครับผมเองก็ต้องขออภัยนะครับ ไม่ว่ารุ่นพี่รุ่นน้องหรือว่ารุ่นเดียวกันนะครับ ไว้เป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับ
ท่านต่อไปค่ะ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการ คณะครูและก็พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ความรู้สึกดีใจมากผมลืมแนะนำตัวไปผมชื่อนายจตุพรจันเทพ เป็นครูอยู่ที่นี่ก็รุ่นที่ห้านะครับรุ่นที่ห้าของช่างยนต์ได้เห็นเพื่อนๆมานะความรู้สึกดีใจมากเราไปสร้างชื่อเสียงจาก จากวิทยาลัยเราไปสร้างชื่อเสียงให้ที่อื่นเยอะแยะ ทีนี้สิ่งที่อยากฝากอีกอย่างก็คือคราวหลังถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ ก็ต้องขออภัยไปณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ นันทาทิมกลับค่ะ ยินดีค่ะที่ได้มีวันนี้นะคะ เอ่อ
แนะนำชื่อด้วยค่ะ
เอ่อนันทาทิมกลับค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
ที่ได้มีวันนี้นะคะ
<laughs> รู้สึกตื่นเต้นกรรมการเรา
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะรุ่นแรก
<laughs> ต้องชวนคุย
เอ่อ รุ่นแรกปีแรกนะคะ
<laughs> โอ้รุ่นแรกด้วยโอ้ตายเสียงดัง
รุ่นแรกปีแรกค่ะ คุณย่าค่ะ
<laughs> อ่าน่ารัก จ้ะ
เอ่อ อาจารย์ที่น่ารักมากเลย อาจารย์มุกดาค่ะ
ค่ะ มีประจบอาจารย์ด้วยอ่ะเป็นพิเศษ <laughs> เอาพูดจนหมดไฟเลยเอาที่พิธีกรเลยค่ะ
อ่ะครับก็เรียนไปยังท่านผู้อำนวยการนะครับ และก็ท่านคณะครูนะครับ ทุกคนทุกท่าน และก็ที่สำคัญก็คือรุ่นพี่ เพื่อนและก็รุ่นน้องที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมในนามของ กรรมการชมรมนะครับ ขอแนะนำตัวนิดนึงว่าผมชื่อวิรยุทธ์ช่วยสมนะครับ ชื่อเล่นชื่ออ้วน ช่างอิเล็กรุ่นที่หกนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไปยังทุกคนทุกท่านนะครับที่ท่านได้ที่ท่านได้เหลียวหลังนะครับ กลับมายังสถาบันที่ให้ความรู้แก่ท่าน และณวันนี้ท่านก็ได้ไปทำงานประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ก็ โอกาสนี้ก็ขอ ให้ทุกท่านนะครับร่วมงานอย่างมีความสุขและก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เต๊ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เก่งค่ะ พันบัญชีรุ่นห้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาจบแล้ว <laughs> จบแล้วเหรอเฮ้ยยังไม่รู้จักชื่อชื่อเก่งอย่างเดียวได้ยินชื่อจริงโอเค
กราบเรียนท่านผอ วิทยาลัยการอาชีพหัวไทรท่านรองผอแล้วก็ อา อาจารย์ที่เคารพทุกท่านครับ ผมนายสมพรนุ่นนุ่มครับ ศิษย์เก่าช่างไฟฟ้า รุ่นที่หนึ่งครับ ในนามของคณะกรรมการชมรม ขอขอบคุณทุกท่านในวันนี้ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมในกิจกรรมของวิทยาลัยการอาชีพหัวไทร ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนผู้อำนวยการและคณะครูอาจารย์ทุกท่าน เพื่อนๆและน้องๆ ของวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรทุกท่าน ดิฉันนางสาววันธนารัตนวงศ์แก่พาณิชย์รุ่นหนึ่งวันนี้มีความยินดีมาก
<laughs> คือมาแนะนำตัวเป็นนางสาวใช่ไหมคะหลายคนก็แบบว่า <laughs> มีกรี๊ดกันสักหน่อย
วันนี้มีความยินดีมากที่ว่าเพื่อนๆน้องๆ
จ้ะ
ได้มาร่วมพบปะสังสรรค์กัน
ค่ะ
ครั้งนี้เป็นการจัดพบปะสังสรรค์ศิษย์เก่าครั้งแรกถ้าอ่านผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่พลาดรู้สึกว่าเธอจะเป็นขวัญใจให้เพื่อนด้วยสิคะ <laughs> พอตัวเองเสร็จเลยส่งไมค์คืนเลยลืมเพื่อนซะละ
ค่ะกราบเรียนท่านผอและอาจารย์ทุกท่านนะคะ ดิฉันชื่อจิราพรไกลคุ้มค่ะ เป็น ศิษย์เก่าวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรของรุ่นที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้ความร่วมมือด้วยกันมาตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่คือรายชื่อของคณะกรรมการทั้งหมดแล้วก็เรียนเชิญคุณปิยวัฒน์วันทอง มอบเงิน <laughs> สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะเป็นความตั้งใจนะสมัยเราเรียนนี่เราก็ฟังนะเป็นความรู้สึกจริงๆต้องให้เขาว่าตัวเองนี่ลำบากมากกว่าจะเดินทางมาเรียนโอ้โหซองเยอะมาก <laughs> นี่ตั้งใจจริงๆค่ะท่านผู้อำนวยการค่ะอาจารย์แล้วก็ศิษย์เก่าทุกท่านค่ะ นี่ ให้เอาผ่านดีเจช้างก็ได้นะคะเนี่ยนะที่เป็นประธานชมรมศิษย์เก่าวิทยาลัยการอาชีพหัวไทร หลังจากที่ประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะคะวันนี้ก็รวบรวมเงินมาเพื่อจัดกิจกรรมแล้วก็เข้าร่วมสนับสนุนในเรื่องราวของการศึกษาค่ะ ขอบคุณมากสำหรับคุณปิยวัฒน์วันทอง นี่ถ้าเกิดว่าสัมภาษณ์แกอีกแกคงจะเรียกน้ำตาทุกๆคนได้นะคะว่าไงคะคุณพี่
พอแล้วครับเดี๋ยวเอฟไม่ได้เล่นฮะ
วรรณทองนะขอโทษค่ะ
อ่าเดี๋ยวนะครับลำดับต่อไปครับพี่ติ๊กครับเราจะเรียนเชิญนะครับในส่วนของคุณครูอันเป็นที่รักและเคารพยิ่งของพวกเรานะครับ
ค่ะ
ด้านด้านหน้านะครับเวทีนะครับพี่ติ๊กเรียนเชิญเลยครับ
ท่านแรกนะคะเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการวิทยากวนสกุลค่ะ คุณครูระเบียบแก้วเรืองนะคะ ท่านผู้อำนวยการชนะสอนจิตภักดีค่ะ เป็น คุณครูเสาวนีหนูบุญนะคะ คุณครูวราพรทับทิมทอง ขอกราบเรียนเชิญคุณครูมนตรีวิบูลย์รักษนากุลค่ะเรียนเชิญคุณครูนะคะด้านหน้าเลยค่ะ
เรียนเชิญคุณครูมุกดาด้วยนะครับเรียนเชิญครับอาจารย์มุกดานะครับอาจารย์กัลยาเรืองรองครับเรียนเชิญครับ
คุณครูสนองบำรุงนะคะ
ครับ
คุณครูวัชรินทร์เรืองรัก คุณครูปลื้มเทิดเกียรติชาติผู้ก่อตั้งวิทยาลัยคุณครูวิชัยซ่าหลีคุณครูสุรเดชเม่งช่วยขอกราบเรียนเชิญคุณครูทุกท่านเลยค่ะ
เรียนเชิญอาจารย์รุ่งฤดีไพโรจน์ด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
โอ้คุณครูวัยรุ่นมากเลยนะคะเนี่ย
ผมบอกแล้วว่าคุณครูอยู่อ่อนกว่าเด็กมากเลยครับพี่ติ๊กครับ แล้วก็เดี๋ยวสำหรับศิษย์เก่าทุกท่านท่านใดที่ต้องการจะไหว้คุณครูนะครับดอกไม้ตอนนี้ก็คงจะอยู่ในมือของพวกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ อะไรคะอาจารย์ <laughs> ดอกไม้ขายไหม
ขายครับ เรียนเชิญครับ
คุณครูปลื้มเทิดเกียรติชาตินะคะเป็นผู้ก่อตั้งวิทยาลัยด้วย ชุดแรกขอเป็นคณะกรรมการชมรมศิษย์เก่าค่ะ
พี่ติ๊กครับ ก่อนที่เราจะมีพิธีไหว้คุณครูนะครับผมอยากฟังความรู้สึกนะครับของคุณครู
ได
แล้วก็ผมขออนุญาตเริ่มจากอาจารย์ปลื้มเทิดเกียรติชาตินะครับเป็นผู้ที่ร่วมกันริเริ่มในการก่อตั้งให้เกิดวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรนะครับกับวันนี้ผมขออนุญาตอาจารย์ปลื้มพูดนิดหนึ่งก่อนนะครับ
้ กรรมการทุกท่านนั่งเตรียมไว้ก่อนนะคะ
ขอทำความเคารพแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกาะเชิงสา นะครับ ที่มีทรัพย์มหา ที่มีลาภอย่างมหาศาลตอนนี้นักเรียนทุกคนก็ได้ลาภได้ทรัพย์อย่างมากครูก็ได้มากชาวบ้านก็ได้มากอะไรแบบนี้ฉะนั้นก็คนที่ได้วิชาความรู้คนที่ได้คุณงามความดีคนนั้นแหละคือยิ่งใหญ่มหาศาลยิ่งกว่าได้ทรัพย์ไปอีกฉะนั้นมาเรียนที่วิทยาลัยการอาชีพหัวไทรนี้ได้คุณงามความดีแล้วก็ขอให้เป็นคนดีดียิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดไปครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ คุณครูปลื้มนะคะ อยู่กับเรามานาน
อาจารย์พิชัยครับ อาจารย์พิชัยอยู่ไหนครับ เรียนเชิญอาจารย์พิชัยครับ ขออนุญาตเก้าอี้เสริมนิดนึงนะฮะ ต้องเสริมครับเด็กก่อสร้างไม่ได้ฮะเดี๋ยวผมโดนซ้อมครับ
<laughs>
เรียนเชิญครับ
อาจารย์ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ
เรียนเชิญครับเล็กครับเชิญครับ
รับคำอวยพรจากคุณครูของเรานะคะ นี่เป็นชุดแรก เป็นความตั้งใจจริงๆ ให้เกิดงานวันนี้เป็นครั้งแรกค่ะ อย่าร้องไห้นะคะ อย่าร้องไห้ รุ่นแรกนี่น่าจะซึ้งกว่าเพื่อนนะคะ ดูท่า
ครับต่อไปขอเชิญลูกศิษย์เลยนะ